พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองเปิดเผยว่ากำลังพลออกลาดตระเวนได้เหยียบกับระเบิดบริเวณช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีได้รับบาดเจ็บคาดว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ ด้านศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกเห็นชอบยกระดับการตอบโต้กัมพูชาโดยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมจะปิดด่านชายแดนทั้งหมดในพื้นที่ สี่ จังหวัดอีสานใต้ของไทยหลังจากที่ฝั่งไทยมีการกำหนดเวลาเปิดปิดและสถานที่ท่องเที่ยวสามปราสาทคือตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดและตาควายรวมทั้งจะส่งหนังสือประท้วงโดยใช้กลไก อาร์ บี ซี และรายงานกระทรวงต่างประเทศเพื่อประท้วงต่อไป ขณะที่กองทัพบกรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกได้รับบาดเจ็บทั้งสิ้นห้านายโดยหนึ่งนายขาขวาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิดและอีกสี่นายมีอาการแน่นหน้าอกหูอื้อจากแรงสั่นสะเทือนของแรงระเบิดปัจจุบันอยู่ระหว่างการรับการรักษาอย่างเร่งด่วนณโรงพยาบาลน้ำยืนและในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมผู้บัญชาการทหารบกจะลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์และดูแลให้กำลังใจผู้บาดเจ็บพร้อมได้สั่งการให้กำลังกองทัพภาคที่หนึ่งและกองทัพภาคที่สองและกำลังส่วนต่างๆเตรียมพร้อมปฏิบัติตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถเมื่อสั่ง กองทัพบกขอประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำอันไร้มนุษยธรรมซึ่งละเมิดต่อหลักมนุษยธรรมสากลและข้อตกลงระหว่างประเทศอันเกิดขึ้นภายในเขตราชอาณาจักรไทยโดยเป็นการกระทำของฝ่ายกัมพูชาและขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยถือเป็นการกระทำที่เป็นภัยคุกคามอย่างร้ายแรงต่อสันติภาพและเสถียรภาพบริเวณชายแดนระหว่างสองประเทศ ทั้งนี้กองทัพบกขอยืนยันว่าจะใช้ทุกกลไกที่มีอยู่ในการดำเนินการตามกรอบที่เหมาะสมเพื่อปกป้องความปลอดภัยของกำลังพลและประชาชนชาวไทยมิให้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้อีกต่อไป